ใช้ชื่อร้านอะไรคะอาจจะไม่ได้ใช้ชื่อร้านอะไรหรอกค่ะทุกคนน่ะคาดหวังไว้ผิดไปหมดเลยสิ่งที่ทุกคนคาดหวังคือสิ่งที่ทุกคนคาดหวังผิดหมดเลยเบียร์พูดเลยเบียร์กลับมาอยู่แบบธรรมดาธรรมดากันค่ะเบียร์ไม่ได้แบบว่ายิ่งใหญ่อลังการไม่ใช่ค่ะทุกคนมองทุกคนสิ่งที่ทุกคนคิดสิ่งที่ทุกคนหวังไว้อยู่ในหัวเนี่ยเบียร์บอกเลยว่าขยี้ทิ้งให้หมดเลยผิดหมด ผิดหมดคือเบียร์จะขายกันแบบ เป็นแบบ เราอยู่ด้วยกัน3คนเพื่อนกันเงี้ยแล้วก็ขายของมึงขายอะไรกูขายนี่นะมึงขายนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วยกันทำอ่ะมึงไม่ว่างทำไอ้นี่กูไม่ว่างกูช่วยทำมึงไอ้นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือวิ่งส่งกันคือ เราจะไม่มีคำว่ามาแบบมานั่งแบบกูยิ่งใหญ่กว่ามึงมึงยิ่งใหญ่กว่ากูกูเป็นเจ้าของร้านนี้นะมึงเป็นเจ้าของร้านนี้อะไรไม่ค่ะอยู่แบบเพื่อนกันรวมกันอย่างนี้ค่ะอย่างนี้ค่ะ คือคุยกันค่ะคือเราไม่ใช่ดารานะอีดอก <laughs> คือบางคนน่ะถ้าเกลียดเบียร์เบียร์เป็นคนถ้าเกลียดใครอ่ะเบียร์ก็บล็อกออกไปเลยอย่างนี้ค่ะถามว่าถ้าเกลียดเบียร์เลือกที่จะบล็อกเบียร์ออกไปได้เลยนะถามว่าถ้าคุณไม่บล็อกเบียร์เดี๋ยวเบียร์บล็อกคุณเองอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็ถามจนแบบเอาจริงนะถ้าเป็นเบียร์นะเบียร์จะไม่กล้าถามคำถามนี้กับใครนะเบียร์รู้แบบเบียร์ว่าเออเหี้ยมันเป็นมารยาทซึ่งเราไม่กล้าเราไม่น่าไปถามเขาเลยนะอะไรอย่างเงี้ย เออเอาจริง บียองเซ่ร้องไห้แล้วค่ะ ร้องทำไมวะอีดอกร้องเพื่อ สติ เปิ้งอีเบียอ่านใหม่อ่านเม้นใหม่ อ่านเม้นที่อยากมาอ่านเฉพาะเม้นที่อยากอ่านพอ ผมเจ๊เส้นเล็กไหมใช่เส้นเล็กแล้วก็เสียง่ายมากเลยค่ะเบียร์ถึงไม่อยากจะเบียร์ถึงจะไม่อยากจะย้อมอะไรไงพอย้อมปุ๊บแล้วมันเสียง่ายไง ผมเบียร์เป็นผมที่เสียง่ายมากผมมันเส้นเล็กอะ ผมอีประกบผมอีอาร์มเบียร์ชอบผมอีอาร์มมากรู้ไหมอีอาร์มเป็นคนที่ผมสวยมากคนเหี้ยอะไรมัดผมแม่งมัดแม่งทั้งวันทั้งคืนมัด 2-3 วันมัดอยู่พนันอะมันก็ยังสวยอยู่พนันอะ อ้าวไปนะคะ สวัสดี ขอบคุณมากค่ะคุณอะไรนะเซเลเบียร์บล็อกออกไปแล้วนะคนค่ะบ๊ายบายค่ะ บายค่ะเบียร์บล็อกไปแล้วนะไม่เป็นไรค่ะคุณมีโอกาสได้ครั้งเดียวเท่านั้นครั้งหรือ2ครั้งเท่านั้นค่ะที่จะเข้ามาก่อกวนในเฟซของเบียร์นะคะนอกนั้นเบียร์บล็อกนะคะ ไม่ต้องสระบ่อยเฮ้ยแต่เอาจริงๆพออยู่ในห้องแอร์ผมเหนียวง่ายมาก อยู่ในห้องแอร์ผมเหนียวง่ายมาก เจ๊ลองตัดสั้นดูสาวผมเคยแล้วอีดอกอยู่เหมือน นักร้องคนหนึ่งอะ ผมเบียร์เคยไว้จริงๆอีดอกไว้แบบเบียร์ไว้ผมถึงนี่เลย เบียร์ไว้ผมถึงนี่นะเบียร์ไว้ผมถึงนี่ แต่จริตไง ตัดบ๊อบเทไง ตัดกลายเป็นจินตลาพูล่าไปเลยกู <laughs> ด้วยความมั่นคิดว่าตัวเองสวยไง คิดว่าตัวเองสวยมากสวยสุดสวยจริง มั่นโหนกผมยาวอยู่ดีๆไปตัดบ๊อบเทอีดอกเททิ้งเลยทีนี้ เททิ้งไปเลย อะไรวะ ช่วงนี้ได้อัพใหม่ทำไมดูโทรมต้องอัพถึงจะสวยจริงๆอะถ้าเบียร์มีมารยาทเบียร์ไม่ถามใครแบบนี้นะจ่อให้เขาดูดหรือเขาจะอัพหรือเขาไม่อัพไม่สมควรนะคะเป็นมารยาทเบื้องต้นนะคะคุณเอาจริงต่อให้เบียร์อัพหรือไม่อัพต่อให้เบียร์จะนั่งดูดต่อหน้าจอเงี้ยใครก็มาทำอะไรเบียร์ไม่ได้หรอกถูกไหมคุณมาต่อยมาคุณจะมาอะไรอย่างงี้ไม่เบียร์ไม่ได้อะเอาจริงและเบียร์ก็มีมารยาทพอซึ่งเบียร์ก็ไม่ทำอะไรจังไรจังไรตรงหน้าจอแบบนั้นโอเคค่ะขอบคุณค่ะ คุณน่าจะดูออกนะว่าเบียร์เนี่ยเบียร์อยู่ทั้งเนี่ยเบียร์อยู่ธรรมดาอย่างเงี้ยธรรมดาแบบนี้ไงไม่ได้ทำอะไรเลย ดูไม่ออกเหรอ ไปเรื่อยหนึ่ง ไปเรื่อยๆอ่ะบอกไปเหลือกี่คนก็ช่างแม่มันคุยเท่าที่เหลือนี่แหละ พี่เบย์เล่นกี่เฟซคะเล่นเฟซนี้ค่ะเบย์เล่นเฟซนี้เฟซไหนที่เวลาคุยอ่ะแล้วก็ตอบได้นั่นแหละบางทีก็เหนื่อยเหนื่อย <laughs> นี่เบย์เล่นอันนี้เบย์อย่างนี้นี่ นี่ วันนี้ทานข้าวกับอะไรคะมันเป็นต้มจืดค่ะ เจ๊ขาวขึ้นมากเลย เหรอวะเบย์ว่ามันเขียวนะ <laughs> เบย์ว่าเบย์ว่าเบย์เขียวนะ แม่ไม่อ่านเม้นขอเพลงเพลงอีหยังอัน ไม่เล่นก็อยู่ได้ทำไมถึงเลือกที่จะกลับไปเล่นคะจะเล่นหรือไม่เล่นมันเป็นสิทธิ์ของเบียร์ค่ะ <laughs> ถ้าเบียร์ไม่เล่น ใครมาป้อนใส่ปากเบียร์ก็ไม่เล่นค่ะ ทำไมอยากเล่นนะแต่ถ้าเบียร์จะเล่นเบียร์ก็เล่นค่ะแต่เนี้ยเบียร์ไม่อยากเล่นแต่ถ้าจะสรรหามาเล่นมันก็ต้องได้อะถูกไหมแต่ไม่อยากเล่น อยากดัดสันดานตัวเองดูเข้าใจปะ ขอเพลงสาวนาสั่งแฟน หากมีเวลา อะไรนะพะวงรักอุ้ยอันนั้นเกินอันนั้นสุดอันนั้นสุดเกิน อันนั้นสุดไป อันนั้นสุดไปหน้าสดสวยจังค่ะคุณขอบพระคุณค่ะ มันได้แค่นี้แหละค่ะพี่สดสดหน้าสดหรือหน้าศพ หน้าศพใช่ไหม หน้าศพใช่ไหมคะ บางทีการคุยกันแล้วต้องปลอมใส่กันเบียร์ไม่คุยนะไม่ชอบแต่จริต ข่าวเหมือนลิเดียเลยมึงอะตัวปลอมลีอาร์ม ผมดำนี่เบียร์อยากย้อมผมดำอีอาร์มน่ะเป็นคนที่ผมสวยจริงๆ ชอบเสียงแม่เบงร้องแม่เบียร์ร้องเพลงค่ะ น่าจะแก่ง <laughs> รักแร้เนียนมาก <laughs> ฉันชอบผมอีอาร์มอะแต่ฉันไม่ชอบหน้ามันฉันเกลียดหน้ามันอะแต่อีอาร์มเป็นคนที่ผมสวยมากอีอาร์มเป็นคนที่ปล่อยผมแล้วแบบคืออยากได้ผมแบบมันนะอิจฉาผมมันเอาจริงเป็นคนที่ผมเส้นใหญ่แล้วตรงแล้วคือผมสวยงง งงคืออยากผมสวยแบบนั้นอะ เจเริ่มร้องเพลงตอนไหน <laughs> อะอยากฟังเพลงอะไร อยากฟังเพลงอะไร นี่ทุกคนอย่าไปกวนส้นตีนกับอีอาร์มันนะถ้ามันรู้ตัวว่าใครด่ามันแล้วถ้ามันเจอต่อหน้านะถ้ามันตีอย่าไปว่ามันนะฉันบอกก่อนมันตีมึงหลับไปอยู่อีกภพภูมิหนึ่งเลยนะกูบอกก่อนจริงๆอีดอกสู่ที่พักที่ภพภูมิที่อาศัยเลยนะ จริงๆเจ๊มีเคล็ดลับอะไรคะหน้าไม่มีสิวเลยหน้าไม่เคยมีสิวค่ะตั้งแต่เกิดมา <laughs> บ่เคยมีเด้อสิวนั่นนะถ้าสิวเงี้ยได้อยู่ เจ๊เบียร์ร้องเพลงกรุงเทพสิทธาธิกง อยู่บ้านทำไม อยู่บ้านนาดีๆไม่ว่าดีจึงหนีนา มา เมื่อต้องทนทำนา จึงจากมาไม่สนใจ ใคร จะเตือนเหมือนคำอยู่ยั่ว ตามัวมืดมัว เจ๊ร้องเพลงสาวน้อยกลับบ้านอยู่หนูอย่าแฝงนะลูกจะตบนะจ๊ะ <laughs> เจ๊เบียร์เป็นคนนั่งนิ่งๆไม่เป็นเหมือนหนูเลยต้องคุยต้องเอาอะไรมาทำตลอด <laughs> ใช่ ถ้า เหมือนเวลาเดินเหมือนกันต้องถือกระเป๋าถ้าไม่ถือกระเป๋า มันเหมือนใครใครเป็นเหมือนเบียร์ไหมทุกคนเบียร์ขอถามหน่อยทุกคนหยุดและตอบเบียร์หน่อยใครเป็นเหมือนเบียร์บ้างคะเวลาเราเดินเนี่ย เวลาเราเดินอย่างเงี้ยเราจะไม่เวลาเดินเราจะไม่สามารถเดินแบบที่มันไม่มีอะไรได้อะคือมึงจะต้องมีอะไรถือสักอย่างอะไรก็ได้ที่มันถืออะไม่โทรศัพท์ไม่กระเป๋าไม่กระเป๋าก็อะไรอะใครเป็นเหมือนเราไหมเป็นเหมือนกันไหม เป็นเหมือนกันไหมหรือว่าเบียร์เป็นคนเดียว เวลาเดินไปอย่างนี้เบียร์จะต้องมีแบบอะไรก็ได้ที่กูจะต้องถืออยู่ในมืออะ แฟนฉันไม่ต้องหล่อ เอาพอไปวัดเพนเพน ถ้าไปวัดสายๆควงได้ ไม่อายพระเณรไม่อยากเป็นแดนของใคร ตอนนี้มีหนุ่มๆมารุมมาเล้าเอาใจ เหมือนแต่เจ้าชูบุตรบา งาดนางดาวนางไทยเลยตัดสินใจ ยากเย็น เป็นโสดมาหลายหน้าหนาว เนื้อสาวทั้งตึงทั้งเต้น บางคืนฉันนอนสะดุ้งจนสายมุ้งขาดกระเด็น คิดจะมีแฟนเล่น สักคนปีนี้ เหมือนค่ะต้องสะพายกระเป๋าตลอดใช่ไหมใช่ไหม เจร้องสูงได้ถึงไหนครับจริงๆเสียงร้องสูงได้มากกว่านี้นะแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะเอาขี้เฟี้ยงเราเนี่ย จริงๆเบียร์ขอถามหน่อยเบียร์ขอถามทั้งหมด131คนค่ะเบียร์ถามหน่อยว่า ถ้าสมมุติเนี่ยคุณพิมพ์เข้ามาแล้วคุณคอมเมนต์เข้ามาแล้วแล้วเบียร์บล็อกไปเนี่ยคุณโกรธไหมคะคุณโกรธไหม ป่องไม่รู้ป่องไม่รู้พ่อมึงอะ <laughs> ยามอีดอก อยากฟังลูกทุ่งบ้างเจ๊ค่ะ คือเข้ามาเนี่ย เข้ามาเหมือนอยากมีตัวตนคือเข้ามาเนี่ยถ้าอยากมีตัวตนเข้ามาคุยกันดีๆ เข้ามาคุยกันดีๆโกรธค่ะ <laughs> นอนสะดุ้งแบบวันนั้นฝันสามสิบคน ไม่โกรธใช่ไหมคะอ่ะกูไปเดินเล่นๆก่อนอ่ะผี อยากฟังสตริงบ้าง ของอะไรดีอะ สงสารฉันหน่อยได้ไหม ใจ มันรับอีกไม่ไหวเมื่อจะมีรักใหม่ ทำไม ต้องพามาเจอ สงสารกันหน่อยได้ไหม สงสารฉันบ้างสิเธอ โปรดอย่ามาให้เจอ ยังเจอคู่เคียงคนใหม่ ตั้งแต่ครั้งนั้นที่เธอไม่อยู่ชีวิตดูเปลี่ยนไป ยังอ้างว้างยังเสียใจ เหลือเพียงแต่ความเงียบเหงา ยังคิดถึงวันที่ผ่าน วันที่มีแต่เรา แต่วันนี้มันว่างเปล่าเหงาจับใจ คิดถึงเธอรู้ไหม ขนลุกไปขี้ค่ะ เพื่อนผมไบร์ทบางสะพานชอบพี่มากครับ ค่ะลูก สุริยาหีบศพเหี้ยชื่อ <laughs> กูอ่านชื่อของมาริวันต้องมา มีอะไรกับฉันหรือคะคุณพระเอก จึงไม่ยืนทำซึมเมื่อลอยอย่างกับในหนัง ฉันคงไม่ใช่นางเอก อยู่ในบทต้องอดต้องทน แสนใจเย็นหวานนิ่มสิ้นสมัย ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันต้องขอตัวสุริยาหีบศพ <laughs> เมื่อน้ำตาความหลังจะรั่วออกมาให้เห็น ทำไมไล่ฉันไปขี้ ก็ขนลุกไง เพราะน้ำตาฉันมีค่า หากจะ อันนั้นตักลีลาเปล่า ฉันนึกปุ๊บกูอยากร้องร้องนี่เลย อันนั้นน่ะมาริวันเจมิน่าให้ร้องไปก่อน สงสารฉันหน่อยได้ไหม ใจมันรับอีกไม่ไหว แต่ <laughs> บ่งบอกยุคเกิดโหยเอาจริง อย่าว่า อย่าว่า เบียร์ชอบร้องเพลงแบบนี้ เอาจริงเบียร์เป็นคนชอบเพลง <laughs> ฉันเป็นคนชอบเพลงเก่าๆ เพลงเก่าๆชอบมาก เพื่อนเจ๊มีหลายวงการ สุริยาหีบศพ ใช่ เบียร์งงมาก ชื่อสุริยาหีบศพอีดอก <laughs> ขอเจนนิเฟอร์คิม เบียร์นึกชื่อเพลงไม่ออกอ่ะ เจนนิเฟอร์คิมอะไรอะ เพลงสุดท้าย แสงตะวัน แสงจันทร์แสงดาว ร่างราวเป็นประกาย แต่ตัวฉันเป็นเพียงแสงไฟ ใกล้ริบหรี่อยู่ในแสงเทียน เจ็บปวดทั้งกายและใจ เป็นเพราะชายคนนั้น เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ หลงปัง หลงหลง มาลายเท้าเท้าฟังเสียงรีไปยาว <laughs> เดี๋ยวก่อน